ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้พบกันกับทิดบ้วนบางประมาเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณแฟนๆรายการหลายท่านที่บอกว่า ได้ติดตามฟังคลิปเสียงของผมแล้ว ก็บอกว่าชอบ นะฮะอันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าใจท่านมีความรักต่อผมอยู่แล้วนะฮะก็เลยชื่นชอบเมื่อได้ยินเสียงก็ขอบพระคุณมากแล้วก็คิดว่าสิ่งที่เราคุยกันทุกวันนั้นก็เป็นเรื่องที่มีประโยชน์นะแม้ว่าบางครั้งไม่ตรงกับที่เราจะต้องเอาไปใช้แต่ก็สามารถที่จะ เก็บตุนไว้เป็นองค์ประกอบส่วนชีวิตเป็นความรู้ส่วนตัวก็ได้นะครับ เราคุยกันมา ในรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า เรื่องเกี่ยวกับฝนฤดูแล้วเราก็วิเคราะห์ ฝนฟ้ารวมไปจนกระทั่งถึงเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้อง คราวนี้ วันนี้ก็จะคุยกันถึงเรื่องบ่อ นะคำว่าบ่อเนี่ย นะหลายๆคนก็คงนึกภาพออกเข้าใจ นะเขียนว่าบ่อใบไม้ออ่างไม้เอกบ่อ แต่ความจริงแล้วถ้าเราจะวิเคราะห์ เราจะแจงรายละเอียดนั้นมันมีบ่อในหลากหลายลักษณะที่เราจะคุยกันได้ นะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ฟังครับปกติเนี่ย เวลาน้ำเนี่ย น้ำฝนเนี่ย ที่มันตกมันหล่นลงมาในพื้นที่ของเราเนี่ย มันจะมีปัญหายังไง ก็คือว่า ถ้ามันตกมาแรง นะแล้วก็ ฝนตกหนัก นะครับน้ำ ซึมลงดินไม่ทัน สิ่งที่จะตามมาก็คือว่าน้ำก็จะไหลไป จากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ นะครับ จากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ และการไหลไปเนี่ย มันไม่ได้ไหลไปธรรมดาธรรมดานะ เวลามันไหลไปเนี่ยความแรงของน้ำมันจะกวาดต้อน เอาอินทรีย์วัตถุเศษพืชรวมไปจนกระทั่งถึงสิ่งต่างๆที่อยู่ผิวดินเนี่ย ชะล้างไปกับน้ำด้วย นี่จึงต้องเป็นที่มาของบ่อที่ผมเรียกว่าบ่อดักปุ๋ย นะฮะหมายความว่า ไอ้ตรงไหนที่มันเป็นที่ต่ำสุดของพื้นที่ น้ำมันจะไหลมารวมกันตรงนั้น และก่อนจะ ไหลลงสู่ ลำรางสาธารณะหรือที่ระบายน้ำอื่นต่อไป มันจะต้องมาตกที่ตรงบ่อนี้เสียก่อน นะครับผมเรียกว่าบ่อดักปุ๋ยอย่างน้อยเศษตะกอนวัสดุต่างๆมันจะตกลงไปแล้วน้ำที่ล้นจากบ่อนี้ก็จะไหลรินออกไปอย่างที่อื่นๆต่อไป นะอย่างนี้บ่อลักษณะนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้อง ลึกมาก นะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องลึกมากอาจจะดูคล้ายๆเหมือนลักษณะแอ่ง นะซึ่งโดยทั่วๆไปก็เอาสักเมตรหนึ่งเผื่อว่านานๆทีเราก็มาโกยเอาตะกอนดินที่ทับถมกันอยู่ตรงนี้ กลับขึ้นมาเป็นปุ๋ยเหมือนกับที่ชาวสวนเขาลอกเลนในร่องสวนขึ้นมาโปะบนร่องสวนนั่นแหละคล้ายๆแบบนั้น อย่างนี้ก็เรียกว่าบ่อดักปุ๋ย นะครับทีนี้ในกรณีที่เรามีพื้นที่เนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ย ท่านก็ควรจะต้องมีบ่อครับ นะทีนี้บ่อที่ว่าเนี่ย มันมีบ่อยังไง บ่อเก็บน้ำ บ่อเลี้ยงปลา หรือว่าบ่อเกษตรผสมผสาน นะหรือจะเป็นบ่ออะไร นะครับก็ต้องจำแนกต่อไป ในกรณีที่เป็นบ่อเก็บน้ำ อย่างนี้ ก็ท่านก็ลองประมาณดูว่า ในพื้นที่ของเรานั้นมันกว้างใหญ่แค่ไหน นะฮะ เป้าหมายก็คือว่า น้ำฝนที่หล่นลงมา จะถูกกักเก็บเอาไว้ตรงนี้ และสามารถใช้ได้ ตลอดปีคือหมายถึงว่าหน้าฝนมีน้ำ พอเลยจากหน้าฝนไปแล้ว ถึงช่วงแล้งบ่อนี้ก็ยังเก็บกักน้ำได้อยู่ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้รอฝนใหม่มาอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นในพื้นที่ดินของท่านเนี่ย ท่านต้องสำรวจครับ ว่าบริเวณไหน นะที่ มันเก็บน้ำได้ คือดินในผืนเดียวกันเนี่ยนะ บางทีมันไม่เหมือนกันหรอก ท่านไปขุดผิดที่ บางทีมันก็เก็บน้ำไม่อยู่แต่ว่า พื้นที่ใกล้เคียงกันเนี่ยบางจุด ข้างล่างมันเป็นดินดาน นะมันเป็นดินโครงสร้างเหนียวมันก็เก็บน้ำได้ แต่สำหรับความคิดของผม ไม่ว่าท่านจะเก็บน้ำได้ ตลอดทั้งปีหรือไม่ตลอดทั้งปี ขุดไปเถอะครับ แต่ว่าคนทั่วไปนั้นมักจะไม่ยอมขุด ด้วยเหตุผลว่ากลัวจะเสียพื้นที่ในการเพาะปลูก นะซึ่ง เดี๋ยวนี้เราสามารถบริหารจัดการบ่อนั้นให้มีคุณค่ามีประโยชน์ไม่เสียพื้นที่ในการทำการเกษตรเราทำได้ครับ นะแต่ว่าบ่อถ้าเป็นบ่อเก็บน้ำ นะ แน่นอนที่สุด กว้างได้เท่าไหร่ ยาวได้เท่าไหร่ ลึกได้เท่าไหร่ ก็ทำไป นะซึ่งส่วนใหญ่เราก็เอา รถแบ็คโฮตัก จะ1ปุงกี1ระดับปุงกีหรือ2ระดับปุงกีก็สุดแท้แต่ นะอันนี้ท่านก็ประมาณดูเองก็แล้วกันว่าในพื้นที่ของท่านเนี่ย มันจะต้องการใช้น้ำต่อปีประมาณเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าเรื่องนี้สำคัญ นะ อ้าวทีนี้บอกว่าอยู่ที่ดอนก็ต้องมีเหรอบ่ออ้าวถ้ามันมีเก็บกักน้ำได้มันก็ดีนะ บางคนเขาก็ใช้บ่อดักปุ๋ย กับบ่อเก็บน้ำเนี่ย เป็นบ่อเดียวกันเลยก็มีอย่างบางที คนที่เขาทำที่ เกษตรที่สูงๆหน่อย นะฮะไอ้ตรงไหนที่เป็นแอ่งต่ำเนี่ยเขาก็จะ เรียกว่ามีบ่อรับน้ำไว้อย่างนั้น แต่ว่าถ้ากรณีของคนที่เขาไปอยู่อาศัยอยู่ในที่ลุ่มต่ำอยู่แล้ว นะ บางครั้งจะปลูกบ้านปลูกช่องก็ ไม่มีดิน จะไปซื้อดินก็แพง เขาก็แปลงพื้นที่เรียบๆเนี่ย ให้ส่วนหนึ่ง เป็นพื้นที่บ้าน อีกส่วนหนึ่งก็เป็นบ่อ นะฮะทีนี้ถ้าจะมีบ่อ นะครับ ก็ ส่วนมากก็จะต้องอยู่ ใกล้ๆกัน นะฮะเพราะว่ารถตักมันก็ตักขึ้นมาส่วนหนึ่งนั้นก็มาเป็นเนิน ในการปลูกบ้าน อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นบ่อที่ดีนะครับ พี่น้องครับ อย่าให้เป็นชนิดที่เรียกว่า จากดิน แล้วก็ถึงขอบบ่อเลย นะ ถ้าให้ดีมันจะต้องมีชานบ่อ สมมติผิวดิน พอลงไปอีกระดับสักเมตรหนึ่ง มีชานบ่อ ระดับหนึ่งแล้วจึงเป็นที่ลาดเอียง ลงไป อย่างนี้ผลดีคืออะไร บ่อจะไม่พัง บ่อจะไม่พัง เพราะถ้าไม่อย่างเช่นนั้นเนี่ย น้ำมันจะชะล้าง แล้วบ่อจะทรุดบ่อจะพัง นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามีชานบ่อแบบนี้บ่อไม่พัง วิธีที่จะทำให้บ่อไม่พัง ก็คือตามบริเวณขอบบ่อชายบ่อ ถ้าเผื่อท่านมีหญ้าแฝก ก็แจ๋วเลยเพราะว่าหญ้าแฝกนั้นรากมันลึก มันก็จะจับยึด แน่น นะแต่แม้ไม่มีหญ้าแฝก ก็ให้เลี้ยง หญ้าต่างๆเอาไว้แต่ เราไม่ถางหญ้าขอบบ่อจนเตียน แต่เราจะใช้วิธีตัดหญ้า แต่พึงระวังว่าอย่ารอให้หญ้าออกดอกแล้วค่อยมาตัด ควรจะตัดก่อนที่หญ้าจะเกิดดอกเพื่อว่าเมล็ดหญ้าเหล่านั้นจะได้ไม่ไปสร้างปัญหาที่อื่นๆต่อไป นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับนี่อันนี้ก็เป็นเรื่องของการรักษาขอบบ่อ ทีนี้ ขอบบ่อ ควรปลูกต้นอะไร ควรปลูกต้นมะพร้าวครับ ควรปลูกระยะเท่าไหร่ ไม่ต้องจัดระยะเลยครับ ปลูกทีเข้าไปเท่าไหร่ได้ก็ปลูกเลยแต่โดยทั่วไปก็ เอาผมว่า3 คูณ 3 เมตร ท่านก็ปลูกมะพร้าว ไว้ชายบ่อ นะปลูกมะพร้าวไว้ชายบ่อด้านหนึ่งปลูกมะพร้าว ปลูกกล้วย ข้างล่างเลี้ยงหญ้าไว้ นะครับขอบบ่อด้านนอก อาจจะปลูกไผ่ นะปลูกมะพร้าวร่วมด้วยช่วยกัน พวกนี้ เราปลูกวัตถุประสงค์หลัก เราไม่ได้เน้นที่ปริมาณผลผลิตสักทีเดียว เราเน้นอะไรครับเราเน้นที่ราก เราต้องการรากยึดเกาะขอบบ่อเหล่านั้นเอาไว้ นะฮะอันนี้ก็เป็น เรื่องของการใช้ การทำบ่อแล้วบ่อไม่พัง ทีนี้ นี่เป็นบ่อเก็บน้ำนะที่เราพูดถึงเนี่ย แต่ว่าบ่ออีกลักษณะหนึ่ง ก็คือ บ่อที่เราบอกเมื่อกี้ที่เราพูดว่าเราขุดบ่อขึ้นมาสร้างบ้าน บ่ออย่างนี้ก็จะไม่ลึกมาก จะไม่เหมือนบ่อเก็บน้ำใช่ไหมบ่อนี้ก็จะไม่ลึกมากโดยทั่วไปก็สักประมาณ1เมตร1เมตรครึ่ง ก็แล้วแต่ปริมาณดินที่นำขึ้นมาใช้ และเนื่องจากว่าเป็นบ่อใกล้บ้าน เพราะฉะนั้นบ่อแบบนี้ เราก็มักจะปลูกต้นไม้ดอกไม้สวยๆเอาไว้ที่บ่อ ผมก็แนะนำว่าอ้าว จะได้มีกับข้าวกิน เราก็ปลูกบัวสาย ไปเอาบัวสาย ท่านชอบสีอะไรสีแดงหรือสีขาว ถ้าสีขาว สายบัวมาต้มแล้ว น้ำมันไม่ดำ นะแต่ถ้าบัวสีแดงก็น้ำจะดำหน่อย นะครับอ้าวอันนี้ก็ปลูกบัวสายระดับความลึกสักประมาณ1เมตร1เมตรครึ่ง แต่ว่ากลางวันไม่ได้ชมความงามเพราะว่าบัว มันจะ ออกดอกแล้วบานในเวลากลางคืน 3 ทุ่มเนี่ยบานแล้ว แล้วบานไปถึงประมาณ3 โมงเช้า แล้วมันก็หุบแล้ว นะกลางวันก็หุบทั้งวัน นะครับอันนั้นก็คือบัวสาย ขอบบ่อ ท่านสามารถที่จะปลูกต้นไม้เพื่อค้าขายต่อไปได้ ก็ปลูกไม้น้ำ อย่างเช่นอะไรครับ คล้าแดง คล้าเขียว นะฮะหรือจะเป็นกกร่ม กกอียิปต์ กกราชินีนะฮะท่านก็ไปลองรวบรวมดู ก็ปลูกแล้วเวลาปลูกไปสักพักต้นมันก็ขยาย พอต้นมันขยาย มันก็ยึดขอบไปด้วย นะเมื่อไหร่ที่เราต้องการจะ ไปขายเราก็แยกใส่กระถางเอามาตั้งไว้พอมันตั้งตัวได้เราก็เอาไปขายได้ นะครับ ในน้ำ ในบ่อเนี่ยเราก็อาจจะเลี้ยงไม้น้ำตัวอย่างเช่นอเมซอนใบกลมอเมซอนใบพายอเมซอนใบพายเนี่ยใบมันจะเรียวแหลม เล็กนะฮะ ถ้าให้ผมชอบ ผมชอบอเมซอนใบกลม เวลามันออกดอกเนี่ยนะมันจะยืดช่อออกมา แล้วก็มีดอกขาวๆสีขาวๆสวย นะแต่พันไม้น้ำเนี่ย มันไม่ได้มีแค่นี้นะ มันมีอีกตั้งหลากหลายชนิด ท่านก็อาจจะทำ บ่อที่เราเอาดินขึ้นมาปลูกบ้าน เป็นเหมือนจัดสวนไม้น้ำ นะครับบางส่วนอาจจะมีผักบุ้ง เอาไว้ปลูกกิน นะเด็ดยอดกินได้หรือจะเป็นกอผักกระเฉด แล้วแต่ครับบนผิวหน้าของน้ำนั้นเราสามารถที่จะจัด เป็น ทั้งสวนครัวน้ำ สวนครัวที่เป็นพืชน้ำ หรือจะเป็นไม้ น้ำที่เป็นไม้ประดับ ทำได้ แต่ถ้าบอกว่าไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบแบบนี้ เอาไม่ชอบแบบนี้เนื่องจากว่าขนาดของบ่อนั้น มันใกล้เคียงกันกับบ่อเลี้ยงปลา นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราขุดบ่อเนี่ย มันต้องรู้วัตถุประสงค์กันนะครับ ถ้าเป็นบ่อเลี้ยงปลา เวลาเราขุด บ่อเลี้ยงปลาบ่อเลี้ยงกุ้งท่านไปดูนะครับ เดี๋ยวนี้ที่จังหวัดนครปฐม แต่ก่อนทำนาข้าวกันเดี๋ยวนี้ข้าวราคาไม่ดีชาวบ้านชาวช่องก็หนีไปเลี้ยงกุ้งกันหมดเลี้ยงปลากันหมด นะฮะแต่ว่าเทียบปลากับกุ้งเขาก็เลี้ยงกุ้งมากกว่าปลาเพราะว่ากุ้งมันราคาดีกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งก็ขนาดบ่อก็ตกประมาณสัก1 เมตร ลึกก็ไม่เกินเมตรครึ่ง นะเวลาตอนที่เราเตรียมบ่อ นะครับเราขุดบ่อเสร็จสรรพเรียบร้อย นะเราถ้าเป็นบ่อดินใหม่นะ เราก็ตากบ่อไว้ ให้แสงแดดแผดเผา ฆ่าเชื้อโรคเสร็จแล้วดูดินซะหน่อย ถ้าดินมันเป็นกรด เราก็เอาปูนขาว มาหว่านมาโรย ที่ก้นบ่อ นะฮะหว่านโรยที่ก้นบ่อแล้ว นะครับ เราก็อาจจะมีปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกก็ มูลสัตว์นี่แหละครับ นะขี้วัว นะขี้ไก่ โรยใส่ลงไป เพื่ออะไรเพื่อเพิ่มความเขียวของน้ำ และปรับสภาพน้ำให้เป็นกลาง นะครับแล้วเราก็ ปล่อย น้ำ ขังน้ำ จนกระทั่งมีความพร้อม นะมีพืชน้ำเกิดขึ้นแล้ว เราก็ปล่อยปลา ทีนี้วิธีเลี้ยงปลาก็แล้วแต่ บางคน เลี้ยงปลาบางคนก็เอาเน้นปลากินพืชอย่างเดียว ปลานิลอย่างเดียว อย่างนั้นก็จะแจงไปหาลูกปลานิลมาลง นะแต่ว่าก่อนจะเลี้ยงเราก็ต้องปราบศัตรู ของปลา นะมีการระแวดระวังตัวเฮีย ไม่ให้คลานลงมากิน หรือว่างูกินปลา นะอันนี้ก็เป็นศัตรูของปลา ซึ่งเราจะต้องปราบหรือแม้กระทั่งอย่างปลากินเนื้อ ปลากินเนื้ออย่างปลาช่อนปลาบู นะอันนี้ เราก็ไม่ให้เข้ามาในบ่อเพื่อว่าจะได้มากินลูกปลา แล้วเดี๋ยวนี้ เพื่อไม่ให้ปลามันแน่นบ่อเกินไป เขาก็จะ เลี้ยงปลาที่เรียกว่า ปลา ทำหมันแล้ว นะ ไม่ออกลูกออกหลานไม่เยอะแยะเพราะปกติโดยธรรมชาติถ้าเป็นปลานิลมันก็ออกลูกออกหลานเยอะ ปลากินพืชคนทุนน้อยก็เลี้ยงปลากินพืชจะเป็นปลานิลปลาตะเพียน แล้วก็หาอาหารธรรมชาติ นะครับถ้าไม่เอาความสวยงามของบ่อ ไปตักแหนมาแหนเล็กแหนเป็ด นะนี่ข้างบ้านผมแหนเยอะ นะปรากฏว่าก็มีคุณลุงอายุเยอะพอสมควร เขาก็ไปเอาไอ้ตะกร้าพลาสติกมา แล้วก็ลงไปตักแหน ใส่กระสอบ วันหนึ่ง 2-3 กระสอบ นะนี่เขาก็คงจะเอาไปเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ด นะครับนี่เขาก็ ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติ ผักบุ้งนี่บ้านผม ไปซื้อเข้ามา2 กอ นะไปกินก๋วยเตี๋ยวเราก็บอกว่าช่วยถกผักบุ้งให้หน่อย แล้วผมก็มาปลูกไป2 กอ นะบ่อเล็กบ่อน้ำตื้น เสร็จแล้ว เวลามันเริ่ม ยืดยาวเยอะแยะเต็มบ่อ ผมก็ถกผักบุ้ง แล้วเอาไปไหนแล้วผมก็เอาไปโยนในบ่อใหญ่ เพื่อเป็นอาหารของปลาตะเพียนเพราะว่าโอ้ยในที่บ้าน ปลาตะเพียนเยอะครับ ปลาหลากหลายพันธุ์แต่ว่าลักษณะ บ่ออย่างบ่อปลาบ้านผมนั้น มันเป็นปลาที่เกิดมาเพื่อ มีชีวิตอยู่ เจ้าของไม่จับไปฆ่าไปแกงทั้งนั้น แต่ว่า ถ้าท่านจะเลี้ยงปลาเพื่อ เป็นธุรกิจ ถึงเวลาปล่อยปลา อาหาร ห้ามทำอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ ไอ้นั่นมันเป็นการเลี้ยงปลาแบบธรรมชาติตามยถากรรมเลี้ยงไว้ดูเลี้ยงไว้เป็นเพื่อน แต่ถ้าเราจะเลี้ยงปลาเป็นอาชีพ ปริมาณปลาที่ปล่อย นะขึ้นอยู่กับชนิดของปลานะ พื้นที่กี่ตารางเมตรต้องปล่อยปลากี่ตัว อาหาร ต้องถึงครับ ห้ามประหยัดอาหาร ห้ามขี้เหนียวอาหาร เพราะถ้าไม่งั้นเจ๊งครับ ปลาไม่โตครับเพราะฉะนั้นถ้าเลี้ยงปลาเป็นอาชีพต้องให้อาหารให้ถึงตามมาตรฐาน พอถึงครบกำหนดวัน นะกี่เดือนกี่เดือนจับได้ ต้องเอาอวนมาตีมาจับ พอจับปลาเสร็จสับเรียบร้อยน้ำในบ่ออาจจะต้องดูดน้ำออกไหม เพื่ออะไรเพื่อตากบ่อ อาจจะต้องมีการกำจัด นะศัตรูของปลาที่บางทีมันไหลมากับน้ำกับอะไรพวกปลากินเนื้ออะไรต่างๆที่ถ้าเราเลี้ยงปลากินพืช นะครับหรือบางคนเขาก็เลี้ยงปลาเบญจพรรณ เบญจะก็ห้าแล้วก็คือปล่อยปลาผสมผสาน ถึงเวลาตีอวนจับปลาไปขาย นะแต่ว่าถ้าเป็นทิศบนมาผมก็ไม่กล้าทำ นะเพราะว่า เลี้ยงส่วนมากก็เลี้ยงไว้เป็นเพื่อน นะเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนก็ต้องลงทุนเหมือนเราเลี้ยงเพื่อนอะ เลี้ยงเพื่อนเราไปร้านอาหารเราก็ต้องจ่ายค่าอาหาร ใช่ไหมเลี้ยงปลา ว่างๆไป โยนอาหารปลาก็ขึ้นมากินกันนุบนับนุบนับนุบนับ เราเห็นปลาขึ้นมากินเราก็มีความสุข นะสุขที่ได้เห็นขึ้นมากิน แต่ว่า ถ้าคุณเลี้ยงปลาสวยงาม คุณก็ต้องเอา ปลาทับทิม เพราะว่าเวลามันขึ้นมากินมันลอยหัวมันเห็นตัวแหวกว่าย แต่ถ้าเป็นปลาตะเพียนมันก็โผล่ขึ้นมาฮุบปั๊บลงฮุบลงฮุบลง นะปลาแต่ละชนิดมันมีนิสัยใจคอที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับอ้าวนี่เราคุยกันในประเด็นเรื่องบ่อ นะเพราะฉะนั้น บ่อนี้ ถ้าเราจะประยุกต์ผสมผสาน นอกจากเลี้ยงปลาแล้วก็ตรงบ่อไม่ลึกเกินไปนัก บางครั้งเขาก็ทำเป็นบ่อเลี้ยงผสมผสาน ผสมผสานยังไง ก็บนบ่อ เขาก็มีสะพานไม้ไป แล้วเขาไปสร้างอาคารมีหลังคา แล้วเขาก็เอาไก่กงตับ นะฮะมาเลี้ยง แล้วก็ให้อาหารไก่ พอไก่ ขับถ่ายลงไปในบ่อ ก็เป็นอาหารปลา นะให้ปลากินขี้ไก่ นะถ้าไปแถวเนี้ยบางลี่สองพี่น้องเนี่ย นะเขาก็เลี้ยงปลากันบ่อใหญ่ๆด้วย มุมบ่อหนึ่งก็มีอาคาร เลี้ยงไก่ นะเสร็จแล้วก็ขายไก่ จับปลาขายด้วย นี่ก็แบบหนึ่งแต่ว่า อย่างบางทีก็ตามขอบบ่อนะครับ นะทำตามขอบบ่อถ้าเราทำเกษตรผสมผสานนะ ตามขอบบ่ออ้าวตรงนี้ก็เลี้ยงหมูตรงนี้ก็ทำคอกแพะ ตรงนี้ก็ทำ บ่อปลา ทำ เลี้ยงไก่ นะฮะ ขอบบ่อ มันขับถ่ายลงไปปลาก็กินไอ้น้ำในบ่อก็เขียวอือเลย นะเป็นน้ำที่มีอินทรีย์วัตถุเยอะ เราก็ดูดน้ำจากบ่อนี้แล้วก็เอาขึ้นไปรดน้ำต้นไม้ เดี๋ยวนี้ดูดน้ำขึ้นบ่อขึ้นไปใช้ ก็ ต้องเป็นไงครับเปลืองไฟ มีเสียค่าใช้จ่ายอีก หรือมันก็ไปซื้อโซลาร์เซลล์ เพื่อมาเป็นปั๊มน้ำก็ยังต้องลงทุนอีก เดี๋ยวนี้ท่านเปิดดูใน YouTube เขาก็เอา ข้อทด นะขนาด2นิ้วครึ่ง3นิ้วทด2นิ้วครึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ นะเสร็จแล้วก็มีแกนอยู่ข้างในแกนก็เจาะรู แล้วก็เอาภาพไปดูเองเถอะแล้วก็ทำเป็นที่ปั๊มน้ำ โดยไม่สิ้นเปลือง พลังงานเลยนะฮะ มีท่ออากาศหน่อย สามารถที่จะปั๊มน้ำขึ้นมาใช้ได้ นะครับ ท่านฟังครับ เดี๋ยวนี้ฝนเวลาตกตกหนักตกแรง แม้ว่าจะไม่มีบ่อ เป็นลักษณะ บ่อที่ขุดดินมาสร้างบ้านบ่อปลาบ่อเก็บน้ำหรือจะบ่อดักปุ๋ย เราก็อาจจะต้อง ทำเป็นลักษณะเหมือนแอ่งดิน หรือจะเรียกว่าหลุมดิน นะปกติอาจจะเอาอินทรีย์วัตถุอะไรไปใส่ไว้เป็นที่กองกิ่งไม้แต่ว่าในพื้นที่ของเราเนี่ย เวลาฝนตกลงมาแล้วเนี่ยอย่างน้อยมันมีจุดอยู่จุดหนึ่ง ที่น้ำจะมาออกันอยู่ตรงนี้ แล้วค่อยๆซึม ลงดินไปหรือจะไหลล้นไปอย่างที่อื่น ก็จะช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมราก เพราะความหมายของคำว่าน้ำท่วมในทางการเกษตรนั้นเราก็หมายถึงน้ำท่วมราก นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับอ้าวใครสงสัยอะไรเพิ่มเติม ปลูกยังไงไม้ริมบ่อ ก็หรือจะอะไรต่ออะไรก็สอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดมาได้นะครับ ส่งจดหมายก็ได้ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140หรือจะรอไปถามสดๆทาง Facebook จันทร์พุธศุกร์จันทร์กับศุกร์ทุ่มครึ่งวันพุธ1 ทุ่มนะก็ได้หรือจะติดต่อไปที่วันเสาร์อาทิตย์ก็ไปดู รายการทิดบ้วนชวนคุยทางช่อง 9 อสมทหมายเลข30 ตี 5:30 ทั้งเสาร์และอาทิตย์นะครับอ้าววันนี้คุยเรื่องบ่อใครสนใจอะไรเพิ่มเติมถามมานะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผล ต้นข้าว ดูดซึมกินไว ได้ผลผลิตสูง คุณภาพสวย เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์